อ้าวยายกินข้าวแล้วค่ะ อ้าวยายกินข้าวเอากินเลย อ้าวกินเลยแซ่บบ่ อันนี้ป้อนโอ้ยเย็นหนาวดิ
อืม
อย่าไปจับอย่าไปจับนี่นี่กินข้าวนี่
<laughs> หลังว่า
เอาเอาเอาเนี่ยเอาเอา เออกินข้าวกินข้าวโอ้ยหนาวมื้อนี้หนาว หนาว
โฮม
หนาวจังเลยหนาวจังเลย เนี่ยไป โอ้ยเย็นคนกล้าห้อง กล้าห้องกล้ากล้ากล้าอยู่ห้อง เออหนาวจะก็ออกมาอย่างเนาะออกมาแล้วก็หนาวเนาะยายเอ้ยยาย
อืม
เอาห่มแพรสิอ่ะเออ
อืม
เอาห่มแพรเอา
อืม
เดี๋ยวว่าหนาวแห้งเฮ้ยออกมาเห็นหยังก็จะออกมา เอา
อืม
เอออาปาก โอ้ยหนาวโอ้ยนี่ได้ไก่ตัวเนี่ยผาอยากได้ ผาก็อยากได้ไปทั่วเลยคุณ ไก่งามจนว่า
อืม
ผาอยากได้ไก่ตัวนี้ ไก่แก่งามตัวละ จับได้ปะ ฮะ ปากอะปาก กินข้าวกินข้าว ข้าวไหม้มื้อนี้หอมหอมข้าวไหม้เด้อยาย
อืม
หอมข้าวไหม้หอมข้าวไหม้ มื้อนี้ตรงมีโอ้ยสิจะได้เสียน้ำไปงัวใด มีมอเตอร์ไซค์
อืม
มอเตอร์ไซค์เลย มาได้น้ำไปกินมาได้ หาเอาใส่แกลลอนไปบ่ แกลลอนเขาบ่มีแกลลอน อืมไปทิ้งงัวแล้วมันพวกพี่ๆไปโรงเรียนด้นมันก็สิกลับมา มีน้ำไปให้งัว นี่กลุ่มแน่นี่ฝนสิตกแล้วแหละนี่แซ่บบ่แม่ยาย
แซ่บ
อ่าแซ่บกินเอาหลายๆมีแห้ง
อืม
อยู่เฮือนกับผู้ใดซุมื้อแม่ยาย อยู่เฮือนกับไผ หึ อยู่เฮือนกับไผเกาะ
อืม
อยู่เฮือนกับไผ
อืม
กับลูกสาวบ่ หึกับไผล่ะ อยู่เฮือนกับไผ เป็นได้บ่ บ้านกับใครครับ โอ้ย โอ้ หนาวหนาวหนาว หนาวแรงแล้วหนาวแรงแล้ว แรงแล้ว เย็นฝนสิตกแท้แล้วมื้อนี้ ฝนสิตกแท้แท้แล้วมื้อนี้ อิ่ม ข้าวกับกล้วยคือเก่าเก่าแหละ ยายก็ได้ ต้มใส่ไข่แล้วก็กินกับกล้วยสุกมื้อละเวลาละหน่วยบ่ต้องให้กินหลายเดี๋ยวนี้ให้กินหนึ่งสองหน่วย <laughs> กิน ผู้ใดเอารถไปสงสัยไปเลย รถไปอะไรเอารถมา เอาเอา เอา อืม มายาย ทำยังไงสิให้อิ่มอิ่มเร็วๆ หอม หอมข้าวใหม่เอ้ยหอมข้าวใหม่ยายพิน โอ้ไก่ตัวนี้งามจริงๆด้วย ขาถึงอยากได้ เดี๋ยวให้เบิ่ง ไก่กระเตกกระเตก แซ่บๆไปเด้อนี่ไก่สิเบิดแล้ว ไก่จะกินหมดแล้วยาย จะกินหมดแล้วยายเอ้ยยาย ได้กี่ ไหนดูซิได้กี่เวลาได้กี่เวลาโอ้ เวลาแล้วยายอ่ะ แซ่บดีเนาะยาย แซ่บดีแซ่บดีเดี๋ยวสิไปเอา น้ำเอายามาให้กิน โอ้หล่นลงไปให้ล่ะ ตีตกไปหาที่เขา เดี๋ยวมื้อนี้สิส่งคลิปให้บาบาดเบิ่ง
ฮะ
ว่าคนกินข้าว
เอาหยังไป
แซ่บบ่ ฮะ
อย่าหยังไป
ส่งรูปไปเลยเนาะ
แม่น
ส่งรูปไปให้ลูกชายบอกลูกชายเบิ่งคิดฮอดลูกชายบ่
อืม
ฮะ คิดฮอดลูกชายบ่ยาย
แม่นบ่
คิดฮอดลูกชายหลาบ่ยาย
อืม
ผู้ใดลูกชายหลาล่ะ ฮะ ชายหลาไปทางไหน ไปทำงานบ่
อืม
หืมหยังก็บ่ฮู้ดอกคุยแนวดอกเด้อตายนี่ก็บ่ฮู้จักเฮ็ดเอาดอกแต่ล่ะไปทำงานแต่ไกลทำงานใกล้เนาะยายเนาะเอาคำเดียวเดี๋ยวหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะคำเดียวอ่ะไปหมดอ่ะพอเดี๋ยวยามาให้กินนะจ๊ะยามาให้กินนะจ๊ะยาอยู่ใสสาวพินยาเพิ่นยาโอ้ยยายพินเอ้ยยายพินยาอยู่ไหนยาระดับไขมันเอ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวเอายาให้กินยายเอ้ยยายยามีฤทธิ์ง่วงซึมโอ้ยเหี่ยไปเบิดแล้วโอ้ยเหี่ยไปหมดแล้วมันกินยาล้างอาหารทันทีนั่นได้แม่วันละสองครั้งอาหารเช้า
แล้วเมื่อเราบอกเขาไปไปโรงเรียนบอก
ไปแล้วเนาะไปแก่คือกันแต่ไม่รู้แก่อะไรแต่
อ่ะ
มันไปเราบอก
พี่มันว่ามันผ่านอยู่ไปแล้วไปโมไซค์เองซ้ำเอาว่าไม่ได้ไปบ่
นี่นี่บอกว่าคู่หนักเก่าโมงมันบอกไปอยู่นี่
ฮะเอาไหนว่าเอาพอมาหับแล้ว
พอมันมาทำบุญมันบอกว่าเห็นไงแล้วก็มันบ่อยากไปเมื่อมันอยากนอนอยู่ที่พอมันมาบ่หอดบาทเนี่ยโทรกลับไปก่อน
โอ้ไอ้อาพี่เขาไปแล้วล่ะเขาไปแก่แล้ว
เป็นยังว่ามัน
ไปโลดไปกับแม่มึงบอบ่ไปกับสร้างมันมันจันเขารัดเกตกันแล้วไปมันไม่อยากเรียนมันทำสั่นไปโลดนี่มันบ่คูณตัวอุตส่าห์ให้เรียนบ่อยากเรียนอยู่ไปว่าแต่ว่าโทรศัพท์กับลูกเพิ่นบอกก็ตัวจริงมันตัวนี้เออเฮ้ยบอกก็ตัวจริงมันเขาว่ามันเขาว่าติดก็ต้องติดติคู่ว่าติด
มันขาดก็ยังว่าครูมันอยู่กฎระเบียบเขามันก็ต้องตามกฎระเบียบเขานี่แหละส่งเหลืองานเดียวเองนี่
เฮาเรียน งานเดียวเฮ็ดเอาหยังให้มันแล้ว
งานเดียวสิแล้ว
มันก็สลาดอยู่ได้เล็กน้อยมันเฮ็ดเป็นอยู่คนใหญ่บ่เป็นเท่ามันดอกให้มันเฮ็ดเองโลด อ่ะพี่จักจังไดหมู่ไปแล้วบัดนี้ก็ไปไหว้ปู่เพิ่นอย่างดีปู่เพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นว่ามื้อนี้หลานชายมานั่งเขาสิไปโรงเรียนเขามาไหว้เพิ่นเออไปโชคดีเพิ่นปลอดภัยเพิ่นว่าเพิ่นบอกหลานเพิ่นหลานมันสิขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปนะมันก็ไหว้ปู่เพิ่นสิไปโรงเรียนอ่ะพี่อันนั้นคนคือแฮ่งแต่ขึ้นน้ำมันยานมันยังบ่เคยขี่มอเตอร์ไซค์ดิเว้ยยานเป็นนี่เป็นนั่นไปปลอดภัยก็ยังดีเอานี่ยานี่ยายา ยากินนะยายเอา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 นี่กินเลยยายกินเออเอานี่น้ำกินยาเลยนอนเลยบัดนี้อุ่นเลยบัดนี้เออกินนะไหนคะคุณยายคุณยายกินยายแล้วเอาซ้ำนี่ก็เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยามาภูผานี่เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า